ครับ สวัสดีครับ ถ่ายบรรยากาศแมว 18 ปีจะ 19 ปีครับ คือเขาเป็นอัมพฤกษ์แล้วครับ คือเขาไม่กินข้าว ไม่กินน้ำ วิธีการที่เราจะดูแลแมวที่ไม่สามารถเดินได้และให้อยู่กับเราไปก่อนนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย อายุเขาแก่มากๆแล้วครับ เขาก็ค่อยๆหมดแรงไปเรื่อยๆ ทีนี้เราก็เลยใช้ น้ำเกลือ ของคนเนี่ยแหละครับ เราก็ค่อยๆดูดผ่านไซลิงแล้วก็ป้อนเขาในปาก แบบว่าจับปากเขาแล้วก็ป้อน รวมถึงอาหารครับ อาหารเม็ดเนี่ยควรเลือกเม็ดเล็กๆนะครับ เราก็ป้อนเหมือนป้อนยาเลยครับ คือบีบปากแล้วก็ป้อน พอดีผมมือเดียวเลยไม่ได้ป้อนให้ดูนะครับ คือเราก็ยังดูแลเขาได้ครับ แต่เขาก็จะแบบว่าเหมือนแบบ ไม่สบายตัว ไม่ค่อยชอบให้เราจับอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาอยากนอนเฉยๆ แล้วบางทีเนี่ยเขาก็จะ อึออกมา ตรงก้นตรงนี้ เราก็ต้องคอยเช็ดครับ เนี่ยครับ อึเขาจะไม่ได้ไปแบบกระบะทรายอย่างนั้นแหละ กับอาหารเขาจะไม่กินละ แต่เขาจะอึออกมาไหลออกมา เราก็ใช้ทิชชู่เปียก แล้วก็ทิชชู่ค่อยๆเช็ดไปเรื่อยๆครับ จนมันสะอาด เพื่อรักษาความสะอาดของเขาครับ เนื่องจากตัวนี้แมวเป็นตัวผู้นะครับ ก็เพิ่งทำความสะอาดไป อึเขาจะออกมาเป็นก้อน ผมไม่อยากจะถ่ายตอนที่ออกมาเป็นก้อนแบบว่าติดอยู่ตรงก้นนะครับ แต่ว่าก็เป็นช่วงเวลาท้ายของชีวิตเขาละ เขาอาจจะแบบไม่ชอบให้เราแบบทำนู่นทำนี่ ปากก็จะเลอะหน่อย เราก็ใช้ทิชชู่เช็ด ส่วนการแปรงขนแปรงได้ปกติแต่แปรงเบาๆนะครับ เพราะว่าเขารู้สึกไม่ค่อยสบายตัว ขั้นเนื้อขั้นตัวอะไรแบบนี้ เราก็ใช้แปรงได้ปกติครับ แต่ว่าต้องค่อยๆแปรงครับ เขาจะเดินไม่ได้ เขาก็จะนอนเป็นหลักเลย เราก็ควรป้อนน้ำ ที่เป็นเกลือแร่แบบนี้ให้กับเขาใน ช่วง สัก3ชั่วโมงต่อ1ไซลิง นะครับ แบบนี้ 3ชั่วโมงเต็มหลอดนะครับ แล้วก็อาหาร ตัวผมเองนะครับ ผมก็ให้ทีละ5เม็ดเช้ากลางวันเย็น คือเขากินน้อยมาก เขาไม่ได้ค่อยขยับครับ แต่เขาก็อยู่กับเราได้ครับ เล็บนี่คือหลุดหมดแล้วครับ เนี่ยครับ เล็บแมวแก่เล็บก็จะหนาดำมากอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเวลาดูแมวแก่ แต่ดอนเมืองฟันเขายังอยู่ครบครับ ฟันเขาไม่ร่วงเลย ไม่รู้จะอยู่กันได้นานแค่ไหนแต่ก็ดูแลกันไปครับ มีตัวเดียวรักมาก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับเป็นกำลังใจให้ พี่ดอนเมืองด้วยครับ ถ้าเป็นอายุคนก็90 กว่าครับ แมวแก่ แมวแก่แมวแก่ ขอบคุณครับ